ยัตตสิมาวะเจติโรเกสะโลวาอสัมพิโต ปัทมังพินทุกังชาตังนะกาโรสุวโนเจวะทุติยังทันทะเมวจโมกาโรมณิโชตกังตริยังเพทะปันเจวะพุทธกาโรสังฆเมวจาจตุถังอังกุสัมภวังทากาโรสุริยังเอวะปัญจมังติรสังชาตังยะกาโรมุขเมวจะนะกาโรโหติสัมภโวจงมามังเกิดเป็นนะ ปรีนิกตวานานาการังปัญจสัมภวังปรีนิกตวานานาการังปัญจสัมภวังปรีนิกตวานานาการังปัญจสัมภวังนามนังสมัสโสยุตโทยุตถะแห่งนามะทั้งหลายพระอาจาริยะเจ้าทั้งหลายพึงหมายให้ชื่อวนะชพันนรังสีนลานะระหิตังเทวังนระเทเวหิปูชิตัง นาการังกมปังเกหินะมามิทุกตังชินาง มะคือตัวเจ้าอะคือตัวเขาอุเมตตาเห็นน่ารักเจ้ามะเมตตาอะกรุณาอุปราณีมะอะอุเมตตากรุณาจิตตังมะเมตตาอะกรุณาอุปราณีมะอาอุเมตตากรุณาจิตตังมะกาโรศีสะพุทธาปนิชายเตกาโรองคะพุทธาปนิชายเต กาโรปาทะพุทธาปนิชายเตมะอาอุอธิกมูลังกีเทวนังมหาสตาอุอุอะอะมะมะมันตาอาสวะมหามันตังมะอาอุโลปะเกยยังองการะเสวราชิโนติครณิอัฏฐจันทาปนิชายเตชาตานิพินทุทุริยาปนิชายเตอุณาโรมาปนิชายเตอสังวิตุโรปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ นะสุวโนนมัสสิตวาโมกาโรมณิโชตกัง พุทธกาโรสังฆเมวจทากาโรสุริยังเอวะยะกาโรมุขเมวจะทัสมะมังมังมะทัสสกรณียะเมตังสัตตาเมตตากรุณามุทิตาเบกขาจิตตังจิตตังชัยยะนารีจักกวติราชามะโนโจรังไมตรีจิตตังณหน้าทองผุดผ่องโสภาใครไม่เห็นหน้ามึงทนอยู่ไม่ได้ ร้องให้ไปหาโมโมอยู่ไม่ได้ร้องให้ไปหานะยะธาพุทโมนะนะโมพุทธายสุนะโมโลภามานาอุกัสสะนะทุ โภคะโภคังลาภะลาพังทะนัง มานิ
ลูกไข่ อ่ะ
สามชุด
ต้องใช้ไฟ
ไกลไปใกล้ไกลมาเรา
เอหิมะมะเอหิ
อำเภอต้องใช้ไฟ
มามานะชารีติ
ไกลไหม
ก่อนต่อกัน
ไกล
อืม
ยันตังสันตังมนชายะเตยันตังสันตังมนชายะเตยันตังสันตังมนชายเตอาทิยันตังสันตังมนชายะเตอาทิยันตังสันตังมนชายะเตยันตังสันตังวิกลึงขะเรยันตังสันตังวิกลึงขะเรยันตังสันตังวิกลึงขะเรหิ เตกาโรโหติสัมภโวเกเป็นเตชะกาโรชะสุกาโรโหมทุเนกาโรโหมเนมะกาโรมะภูกาโรภูมิจะกาโรจะนาการโรนาวิกาโรวิเวกาโรอิกาโรติกาโรตินะกาโรโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นนะ มิเตพาหุหะติเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวอิติ อาคารยันนังสันตังอุปชติคารยันนังสันตังอุปชติคารยันนังสันตังอุปชติคารยันตังสันตังวิกลึงคเรคารยันนังสันตังวิกลึงคเรคารยันตังสันตังวิกลึงคเรหิ นะชาลีติตินะชาลีลีนะชาลีสิวลีจะมหานามะ นังสาเหหังโยเสภูเตรัชะมหาเตชะอานุภาเวนะอุรปะเทโสเอหิทาสาเอหิทาสีเอหิภริยาเอหิโคนามะหิงสาเอหิรัชชะเอหิราชาเอหิกัสโรเอหิสาโปเอหิมะมะสิทธินันจะสรนังเศรษฐังเอหิลาโภนิรันตรังมหาลาโภมหาลาภังภวันตุเต สุรุสุรุจิตตังลัพพังลัพพารัพพะปันนาโภชนังอุทกังละรังสหจิตตังเอสะเอโสภูโมมุนิโนลาโภสิทธิ ลงไปลิ้น ปิโยเทวามนุสสนังปิโยพรหมานมุตตะโมปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหัง ปริสสตาเทวา นะการุมะการุอุการุอุณาโลมาปนชายะเตปริสสตาเทวา นะการุนะการุอะการุอุการุอุมะอะอุสิวังพระมาจิตตังมานิมามะอะอุสิวังพระมาจิตตังมานิมา โอมคาถาสลิกาลินทอง ลุกกูจะปลุกสลิกาลินทองมากินลูกไม้กูจะปลุกทั้งตีนเหยียบไม้ กูจะปลุกทั้งปีกซ้ายและปีกขวา โอมปลุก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 มาเลมาโส มะมะจิตตัง สุวโปตโกยังราชาสุวรรณวันนามหาสาริขานังมโหสุโตปิยังมะมะ ชิวหายังมัทุรังวาจังชิวหาวายันติปุสิตวาสัทธังสุตวาจทุนตรังปิยาเยวะปิยันตุนา พุทธังปะสะปากธัมมังปะสะปากสังฆังปะสะปากสิงห นาทังวาจังประสิทธิเม อ๋อ โอเค
Mình xuất hiện ra xuất hiện ra xuất hiện ra.